ศาสตร์การนวดสปาแบบเวียดนามนะคะ ในลุคของ luxury เลยค่ะ
นี่สอนเข้มนะคะหนึ่งวันหนึ่งวันนี้มาเรียนพอเข้าใจแล้วก็ทำได้ไหมคะ
ทำได้เลยค่ะ อาจารย์จับมือทำทำเองกับมือนะคะ แล้วก็ลงมือปฏิบัติเองทำได้แน่นอนค่ะ ใครที่ยังไม่มีประสบการณ์นะคะ สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้เลยค่ะ ภายในหนึ่งวันสามารถนำไปประกอบอาชีพได้เลยค่ะ
นี่มาพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็ทำได้ดีมากๆทุกคนดูสิความพริ้ว ทุกคนต้องไปใช้บริการให้ได้นะคะ
ใช่
ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยค่ะ นักเรียนของเราในวันนี้ เต็มที่กับลูกค้า
จะให้บริการสปาเวียดนามนะคะ วันที่หนึ่งกุมภานะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะคะ ถนนกาดน้ำทองค่ะ
ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้านเล็บสวยสตอรี่นะคะ เชิญมาใช้บริการได้เลยค่ะ
ใช้บริการทำเล็บด้วยใช่ไหมคะ
มีบริการทำเล็บนะคะ สปามือสปาเท้า เล็บมือเล็บเท้าได้หมดเลยค่ะ
ครบ
แล้วพิเศษก็คือสปาศีรษะแบบเวียดนามนะคะ
The Magic Academy โรงเรียนสอนนวดสปา นวดหน้า นวดไทย นวดตัวครบวงจร รังสิตปทุมธานี